จริง
สวัสดีครับ ผมแกะให้ดูนะว่ามันเป็นอะไรผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร
แม่เอากรรไกรมาตัด
คนติดตามนะคอมเมนต์ได้นะแต่คอมเมนต์มั่วซั่วนะผมลบทิ้งนะ <laughs> ชอบแซวไม่เอานะครับผม อย่าแซวครับ ผมว่าวัยรุ่นฟันน้ำนมอ่ะแต่อย่ามาแซวครับไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องมาถามนะครับว่าใครตั้งชื่อนี้ไม่เอาครับ
อยากมีรถอยากอะไรครับ
โอ้เดี๋ยวนี้มันออกง่ายตายแล้ว แค่มี
แล้วนี่อะไรมันเหมือนกันไปหมดเลยเนี่ยมันจะส่งมาทำไม
อันนั้น6 เดือน กล่องซูม ยังไม่ได้แกะเห็นไหม
แกะออกมาก็เหมือนกันหมดนะเนี่ย
ไม่เหมือนเป็นพระลุ้นเนื้อ
กูบอกมึงแล้วเวลามันอยู่อย่าหยิบ กูอยู่กูไม่ว่าหรอกไปแล้วก็รีบกลับบอกแล้วมันอยู่อย่างนี้
เป็นกรอบรูปถ่ายนะครับ โอ้ยกรอบรูปถ่ายหลวงพ่อรวยด้วยครับผม นี่ กรอบรูปถ่ายหลวงพ่อรวยนะครับแบบตั้งนะครับผม แบบนี้นะครับ อันนี้หนึ่งอย่างนะ อันนี้
มันไปหางานหาการทำให้มันได้งานซื้อเอารถ เงินกินใช้เก็บไว้ ต้องมาอะไรแม่ก็ไม่ได้มีเงินเดือน
ลองพูดดิพูดไม่เข้ากล้อง
ลืม เดี๋ยวอะไรนักหนาทำเป็นปัญหาอยู่ก็อยู่ของมึงไป
รูปถ่ายนี่นะ แล้วก็รูปถ่ายอันนี้นะครับ มีสามอันนี้หลวงพ่อเปิ่นนะรูปถ่ายหลวงพ่อเปิ่น อันนี้เป็นรูปถ่ายเดียวนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผม